โอ้
กับหมายธรรมชาติเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆ เปิดหัวอย่างเทพ สุดท้ายตายอย่างเขียด เรื่องราวจะเป็นอย่างไร
เอาอยู่ครับเพื่อนๆแบ็คไลออนนะสองจุดเจ็ดนะนะ
จะมันแค่ไหน ไป รับชมกันเลยครับเพื่อนๆ
เจ็ดบาท
วันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งพาเพื่อนๆเดินทางเข้าหมายตอนตีห้ามุ่งหน้าเข้าหมายธรรมชาติบ้านเวียงกือนาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับเดินทางวันนี้นะครับมีเพื่อนร่วมทางเป็นโปรพี่หนานนะครับนัดเจอกันระหว่างทางนะครับก็มุ่งหน้าเข้าหมายนะครับหมายนี้ก็เปิดมาหลายวันแล้วนะครับเป็นหมายบ่อนะครับที่เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเปิดมา สี่ห้า วันแล้วนะครับก็เป็นการไปซ้ำนะครับหมายนะก็มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานให้เพื่อนๆได้รับชมหรือเปล่านะครับ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะเหนือเมฆพาเพื่อนๆกลับมาซ้ำหมายเดิมนะครับนะเป็นหมายธรรมชาตินะครับบ่อยายล่านะครับนะ ก็วันนี้เปิดเป็นวันที่สี่แล้วนะครับน้ำสี่แล้วนะก็อาทิตย์ที่แล้วนี่เปิดสามวันนะอ่าเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับนะวันนี้เป็นวันที่สี่นะเซตระยะคันไว้เรียบร้อยนะครับนะเดินทางออกจากบ้านมาตั้งแต่ตอนตีห้านะมาถึงที่หมายประมาณห้าโมงครึ่งนะตอนนี้ก็สว่างแล้วครับเซตอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยนะเพื่อนนะ วันนี้เซตเป็น สองจุดเจ็ด นะครับนะงานสองตะขอนะหมายนี้เป็นหมายธรรมชาติตกสองตะขอน่าจะดีกว่านะครับนะเป็นแตะหนึ่งขอหน้างอหนึ่งตะขอนะครับนะก็เป็นอ่าแบ็คไลออนนะครับจากค่าย เอส ที Fishing นะครับระยะ สองจุดเจ็ด นะครับนะ อีกระยะหนึ่งนะครับผมเซตไว้เป็นลักษณะสองตะขอเหมือนกันนะครับนะเป็นแตะหนึ่งขอหน้างอหนึ่งตะขอนะ อ่าเป็น ห้าจุดสี่ นะครับนะเป็นไกด์แอสซัสซินตัวใหม่ของค่าย เอส ที Fishing นะครับที่ส่งมาให้ผม test นะครับก็เดี๋ยวจะเล่นงานพื้นก่อนนะครับแล้วก็สายๆเดี๋ยวผมจะเล่นงานลอยนะระยะ ห้าจุดสี่ นะเพราะว่าหมายนี้เขาบอกว่าเกมลอยครับเป็นปลากระบอกนะปลากลมนะครับนะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะเออเช้าเช้าเล่นงานพื้นไปก่อนนะแล้วก็สายๆเดี๋ยวปรับขึ้นงานลอยนะครับนะวันนี้เล่นสองระยะคันนะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานนะปลากินอย่างไรแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามนะครับนะ มาผสมเหยื่อกันเลยนะครับตอนนี้น่าจะประมาณหกโมงกว่าแล้วนะ ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆครับหนึ่งซองครึ่งกิโลใส่หมดเลย อ่าใส่ทั้งหมดเลยวันนี้ต้องอ่อยเหยื่อนะฮะถมเหยื่อหน่อย หัวชิบเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างครับหนึ่งกำมือนะก็ตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับหมายธรรมชาติบอกแข่งบอกเหมาใช้ได้หมดนะครับสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะให้เหยื่อนะ หัวเชชิปนะครับจะมีความหอมและมีความมันนะครับนะ ช่วยในเรื่องของการแตกตัวและรวมฝูงปลานะครับเพราะว่าความมันเนี่ยมันจะกระจาย ออกด้านข้างและด้านบนนะครับนะ ช่วยในเรื่องของการรวมฝูงปลานะครับ แดงเหนือเมฆครับ นิดหน่อย เพราะว่าในไฮเกรดปลารวมเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหัวเชื้อรวมนะครับกลิ่นตับกุ้งและ หัวเชื้อที่ปลาต้องการนะครับรวมฝูงปลานะ อันนี้ครับ การ เร่งกินนะครับนะหัวเชื้อน้ำเร่งกินนะตัวนี้ออกกลิ่นคาวนะครับนะ เหยื่อของเราก็จะได้ครบทุกรสนะครับทั้งความหอมความมันนะครับนะหัวเชื้อแล้วก็ความคาวนะครับนะ ตัวนี้เป็นเหยื่อหลักในการอ่อยนะครับเพื่อนๆนะ เหยื่อหลักในการอ่อย อ่ะ เหยื่อหลักในการอ่อยครับเหยื่อหลักในการอ่อย ที่เป็นผงนะเพื่อนนะ ที่เป็นผงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอา คันลงนะครับเพราะว่าผมจะต้องการอ่อยนะ ทำไมถึงต้องเอา คันลงหาระดับน้ำจุดตกจริงนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ระยะที่เราจะอ่อยนะ ไปเลย เลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะอ่อยเฉพาะระยะ สองจุดเจ็ด นะวันนี้ผมจะเล่นใกล้ๆนะ ก็หมายธรรมชาติอ่อยมือได้เลยนะเพราะว่านักกีฬาด้านข้างผมอยู่ค่อนข้างไกลกันนะ อ่อยมือได้นะครับไม่ได้ห้ามนะ แต่ถ้าเป็นหมายแข่งหรือว่าหมายบ่อเหมาเนี่ยส่วนใหญ่จะห้ามอ่อยมือ นะฮะ พอเราได้จุดที่ทุ่นตั้งแล้วก็อ่อยมือสักสอง สองกำมือ สามกำมือพอนะครับนะ ที่เหลือเดี๋ยวเราอ่อยไปสายนะ ก็ ถ้ามันไม่มีนักกีฬาด้านข้างเราก็สามารถอ่อยมือได้นะคุณนะหมายธรรมชาติต้องอ่อยหน่อยนะครับไม่อ่อยมันก็ไม่เข้านะ ความจริงก็อ่อยไปสายเรื่อยๆก็ได้นะครับช่วงตกนะ ก็ไม่เป็นไรฮะ ผม เหยื่ออ่อยผมจะเพิ่มขนมปังไปหน่อยนึงนะครับหมายธรรมชาตินะ หมายธรรมชาติมันขาดไม่ได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่หมายธรรมชาติเขาก็จะเลี้ยงพวกเศษอาหารเศษข้าวเศษแป้งเศษ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะเพราะว่า อ่าเป็นหมายธรรมชาตินะ ส่วนใหญ่ ขนมปังก็จะช่วยได้นะครับเพราะว่าขนมปังก็เป็นแป้งชนิดหนึ่งนะ เป็นสิ่งที่ปลามันคุ้นเคยนะ เหยื่อเราก็จะเป็นลักษณะไฮเกรดผสมขนมปังนะครับแบบนี้นี่ฟูๆนะ โอเค ตัวปิดเกมกัน ตัวปิดเกมวันนี้มีอยู่สองตัวนะเพื่อนๆนะ ก็จะมีไฮเอ่อชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆกับตัวขนมปังนะ ทั้งวันก็เยอะหน่อย หนึ่งถุงหนึ่งร้อยกรัมผสมได้ประมาณสามครั้งนะครับนะ ตัวชิ้นเกี่ยวนะ ของผมก็จะเพิ่ม หัวเชื้อเร่งกินกลิ่นคาวหน่อยนะใครมีหัวเชื้อของค่ายอื่นก็สามารถผสมได้นะแต่งกลิ่นนิดหน่อยนะไม่ออกกลิ่นคาวๆหน่อยนะ ผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะ นี่ฮะ เหยื่อหนึ่งน้ำหนึ่งนะผสมน้ำกับหัวเชื้อก่อนนะ ก็เอามาเข้ากับตัวชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปได้เลย ตัวนี้ก็จะสร้างใยขึ้นมานะครับ เพื่อจับตัวตะขอได้ดีขึ้นนะครับ ก็ ชิ้นเกี่ยว ตัวนี้ก็เป็นหัวเชื้อผสมกับกลูเตนนะครับไม่เป็นอันตรายต่อปลานะ กลูเตนนี่เป็นเกรดของคนกินนะครับที่ผมใช้นะ นะเหยื่อเหนียวๆแบบนี้ครับนะเห็นไหมผสมน้ำอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มนะหรือว่าใครจะมีหัวเชื้อตัวไหนก็ใส่ได้นะ เหนียวๆแบบนี้จะทำเป็นเหยื่อรูดก็ได้ปั้นเม็ดก็ได้นะเห็นไหม อ่ากลูเตนมันมีความเหนียวนะถ้าเวลาปลามันเข้ามากินนะครับปลามัน จะมีฟันนะ เวลามันมาติดอะไรเหนียวๆนะมันก็จะดูดเข้าดูดออกนะทุ่นมีอาการวัดส่วนนะตัวนี้ช่วยในเรื่องการกินด้วยนะ อีกตัวหนึ่ง ขนมปังนะครับ วันนี้ตกสองตะขอ ขนมปัง ขนมปังก็ แต้มติ่งด้วยเขียวเหนือเมฆนะเพื่อนๆนะตัวนี้ก็เป็นหอมนวลๆนะ ฉีดเข้าไปเลยครับฉีดทีเดียว ไม่ต้องฉีดบ่อยจะได้ไม่ต้องฉีดบ่อยนะ ประมาณนี้ครับ ก็ตอนนี้น่าจะลงเบ็ดได้แล้วนะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ลงเบ็ดได้แล้วก็ลุยกันเลยตอนนี้ก็น่าจะหกโมงกว่าแล้วนะครับ เขาให้ตกตอนหกโมงนะ อ่ะตัวนี้ครับลุยกันเลย อ่ะลุยกันเลยครับเพื่อนๆนะ ถึงเวลาก็ต้องลุยกันเลยนะแต่ขอสั้นผมใช้เป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะตัวนี้เป็นลักษณะงาน balance แตะนะ อีกสักข้อหนึ่งขนมปังนะครับนะ เป็นลักษณะงานหน้างอ หน้างอครับจับหนึ่งที่บิดกับจับกับขึ้น จับจิบเหยื่อผงไว้ที่สายที่มีขนมปังนะครับ เพราะว่าขนมปังมันมีความเบานะถ้าเราไม่จับจีบแบบนี้เนี่ย มันจะขึ้นไปพันสายเป็นหลักได้นะ จับจีบเป็นตัวอ่อยนะครับนะแตะหนึ่งขอหน้างอ ชิ่งห่างกันประมาณสองนิ้วนะนะ ลุยกันเลย ห้าจุดสี่ก็เหมือนกันนะใส่เหมือนกันเลย ดูสายๆเราค่อยมาเล่นงานลอยนะปรับขึ้นงานลอยนะ ขึ้นงานลอย เหมือนกันครับเหมือนกัน ห้าจุดสี่ ได้แน่นอนได้แน่นอนฮ่าฮ่า ฮะ โอ้โหลงปุ๊บมีอาการนะครับ นี่ ลงปุ๊บมีอาการมีอาการเมื่อกี้มีอาการตอกนะ จับไม่ทันครับ โอ้โห
ลงเหยื่อแรกนะครับมีอาการเลยนะครับแต่วัดไม่โดนนะครับเพื่อนๆนะก็น่าจะเป็นปลาเล็กนะครับดูจากอาการที่ทุ่นจมแล้วนะครับนะก็ลุ้นกันต่อไปครับเช้าๆแบบนี้นะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับนะมีเสียงนกเสียงการ้องนะครับนะกับหมายธรรมชาตินะครับโอ้โหดูแสงทองจากพระอาทิตย์ครับเพื่อนๆ
แต่เนอะป่าเนอะ
บรรยากาศดี
ใจอีเนอะ
มากๆนะครับนะก็เป็นฟ้าหลังฝนนะครับนะ
มีตัวว่ะ
ก็ตอนที่ผมมาก็มีฝนตกอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อนๆนะพอเริ่มสว่างนะครับก็ฝนก็หายนะก็ช่วงนี้นะครับบรรยากาศเขียวชอุ่มนะครับเพื่อนๆกับหมายธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ก็มีนักกีฬาเดินทางมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับนะตอนนี้ก็น่าจะสิบกว่าท่านแล้วนะครับนะโอ้โหหมายนี้ครับเพื่อนๆวัดเต็มข้อนะครับโอ้โห
พุทธนี่ อ้าว
ขาดเลยครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าโดนตัวอะไรนะครับเพื่อนๆนะระยะ สองจุดเจ็ด
ขอนี่
นะโอ้โหเสียดายมากๆครับเพื่อนๆ
เออ แต่ไม่เส้งเลยพุดอยู่
บรรยากาศยามเช้าของหมายธรรมชาตินะครับงดงามเหลือเกินนะครับนะหมายนี้ก็เป็นอีกหมายหนึ่งนะครับที่บรรยากาศดีมากๆนะครับเพื่อนๆนะก็ส่วนตัวปลาตอนนี้ยังไม่แตกนะครับเพื่อนๆนะแต่มีอาการเรื่อยๆนะครับระยะ สองจุดเจ็ด นะครับแต่น่าจะเป็นปลาเล็กเข้ากวนเหยื่อนะครับนะมีอาการทุ่นดิ้นไปดิ้นมานะครับวัดยังไงก็วัดไม่โดนนะครับก็ลุ้นกันต่อไปว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ
โอ้ มาแล้ว แต้มแรกเว้ยมันจะปักกลุ่มไว้ปลาอย่างนี้ จ้ำจ้ำ มาแล้วครับแต้มช้ำครับแต้มแรกครับ
แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับผมว่าแล้วนะครับเพื่อนๆนะเป็นปลาเล็กเข้ากวนจริงๆนะครับนะตัวนี้เป็นปลาแก้มช้ำนะครับนะก็อยู่ในวงของปลาตะเพียนนะครับ
ย้ำ ย้ำ สวยเลย
แต้มแรกแหกหมานนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะเข้ากระชังหมานไว้ก่อนนะเดี๋ยวหาตัวต่อไปมาเป็นคู่มันนะครับโอ้ยตัวนี้ ว่าแล้วครับปลาเล็กเข้ากวนจริงๆนะครับเพื่อนๆนะ
โอ้โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับของแท้มาแล้ว
เอาละครับเพื่อนๆนะหลังจากปลาเล็กเข้ากวนนะครับโดนปลาใหญ่จนได้นะครับแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับดูครับสายเซฟวิ่งกระจายเลยครับเพื่อนๆลุ้นกันครับว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับ
ไป แต้มแรกมาแล้ว แท้ แล้วมาแล้ว มาแล้วไปปุ้นเนอร์แจ้งเนอร์ไปปุ้นเนอร์ โอ้ยังไม่แห้งบ้าตัวนี้ ใจก็บ้าเอาละสุดละเบย ไปปุ้นเนอร์ไปปุ้นเนอร์ไปปุ้นเนอร์เซฟสุดแล้วเซฟสุดแล้วไปปุ้นเนอร์ มายอมแล้วยอมแล้วมาก่อนมาก่อนลูกพ่อโอ้โหกลางบ่อเลยครับเพื่อนๆมา มาเรียบร้อยยันได โอ้มันก็อีทก้า สายเชฟถึงสิ้นสายเชฟสาวเมตรไปหมดเรื่อง มาเข้ามาลูกมา เย็นๆไม่ต้อง วิ่งซ้ายแล้ววิ่งซ้ายแล้ว มา ลูกพ่อมานี่มา จะไปไหน ยิงจะไปไหน เอามันแรงเหรอมา ยังไปต่ออยู่กะ ไปต่ออยู่กะไปต่ออยู่กะมันต้องไปแล้วมานี่ อ่าแบ็คไลออน สองจุดเจ็ด ครับเพื่อนๆมามามานี่มานี่มานี่ เซฟกระจายครับเซฟกระจาย โดนจนได้ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยครับอะไรเอ่ยโอ้โห ใหญ่ด้วยครับใหญ่ด้วย อะไรเอ่ยกระโห้หรือเปล่าวิ่งเหมือนกระโห้เลย ยังไม่ยอมครับ กระโห้หรือเปล่าจ๊ะ ไปปุ่นอยู่เนอร์ไปปุ่นอยู่เนอร์ กระโห้หรือเปล่า เบาน้อย เบาน้อยลุงแจง โอ้โหไม่ยอมแฮะ ไม่ยอมแฮะ ไม่ยอมใช่ไหม ยอมหรือยัง อือหืออ่า หือไม่ยอมเว้ย โอ้โห อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยครับตัวนี้ ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่ยี่สกแน่นอน ถ้ายี่สกก็ต้องตัวใหญ่นะ งัดระดับนี้ไม่ขึ้นเลยนะ อือหืออือหืออือหือ ไม่ยอมแฮะไม่ยอมแฮะ ไม่ยอมเลยลูก เอามาออกมา ไม่ยอมมันไม่ยอม โอ้โหกระโหครับ กระโหกระโห กระโหกระโหหันละ หันละหันละ ว่าแล้ววิ่งอีมันต้องเป็นกระโหอ่ะ กระโหประมาณไซส์สองสองกว่าสามนี่แหละ ได้อยู่ไอ้ได้อยู่เป็นยัง ปล่อยมันก่อน กระโหหาแล้ว มันวิ่งอย่างนั้นมันเป็นใจอย่างใจยี่โซกอ่ะ มันไม่ยอมครับเพื่อน มันไม่ยอมนะมันไม่ยอม น่าจะยอมละ ไม้นี้น่าจะยอมแล้วโอ้โห ใหญ่ เออ เรียบร้อย <laughs> โอ้โหไซส์สามมีนะครับตัวนี้ ใหญ่นะเพื่อนโอ้ดูครับ Black Lion ครับ สองจุดเจ็ด ครับเอาอยู่ครับเพื่อนโอ้โหเต็มปากนะ ดูครับ นะ ให้เพื่อนๆดูครับ นี่ เอาอยู่ครับเพื่อนๆ Black Lion นะ สองจุดเจ็ด นะนะนี่ครับเต็มปากนะ โอ้โห เอาอยู่ครับตัวนี้ คู่กับ Black Lion ครับ ไซส์ใหญ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ Black Lion ครับเอาอยู่ครับอีสกครับหมายธรรมชาติครับ สุดยอด
ปลาตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็น trophy เลยนะครับนะเพื่อนๆนะโอ้โหกินระยะ สองจุดเจ็ด นะครับกับกระโห้ไซส์สามกิโลนะครับโอ้โหแตกตอนเก้าโมงนะครับตอนนี้ก็จะเที่ยงวันแล้วนะครับหลังจากที่ได้กระโห้ตัวแรกก็เงียบนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับนะฝั่งตรงข้ามก็เงียบนะครับโอ้โหนักกีฬาตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าสายแล้วนะครับอาการตอนนี้ก็เงียบนะครับนะง่วงครับกินกาแฟสักหน่อยนะเพื่อนๆนะโอ้โห วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับนะถึงแม้จะได้แต้มเดียวอยู่นะครับนะกับปลาไซส์ใหญ่นะครับเป็นกระโห้นะครับก็แต้มเล็กก็จะเป็นปลาแก้มช้ำนะครับนะได้อยู่สองตัวจัดมาอีกหนึ่งตัวนะครับโอ้โหตอนเที่ยงวันครับ
เรียบร้อยโดนอีกแล้ว เอ้ย อะไรเอ่ยดำพื้นแน่นอนมาแล้วครับแต้มแรก
ไม่รู้โอ้โห เพื่อนๆมาเสียดำเลยนะครับโอ้โห
มาแล้วครับแต้มแรกครับเพื่อน
ถึงว่าถ้าทุ่นมีอาการดิ้นดองแดงดองแดงนะครับนะ
โอ้โหทุ่นตอกอย่างเทพเลยครับเพื่อนๆแบ็คไลออนเอาอยู่ครับดำขึ้นเรือ โอ้โห เฮ้ย ไปอยู่ด้วยกันมาได้ละออกได้ตัวเนยแจ้งเหลี่ยมตัวไอ้ดำข้างนี่มันตัวอ่าออกแล้วครับเพื่อนๆไป นักกีฬาก็เริ่มเก็บของกันแล้วครับลมมาแล้วครับตอนนี้สี่โมงเย็นนะ เงียบอยู่เลยนะครับโอ้โหได้ตัวแรก ตั้งแต่เก้าโมงกว่านะ ถึงตอนนี้นะครับก็เงียบนะครับเพื่อนๆนะ ทั้งบ่อนะ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วนะครับนะก็จะถอนสมอแล้วนะครับหมายธรรมชาติวันนี้นะครับปลากินช่วงเช้าแค่แป๊บเดียวนะหลังจากนั้นมาก็เงียบเลยนะครับนะวันนี้ สองจุดเจ็ด นะครับผมได้ปลาอยู่สามแต้มนะเพื่อนๆนะก็เป็นปลาแก้มช้ำหนึ่งตัวนะแล้วก็กระโห้นะครับไซส์ประมาณสามโลนะมาแก้สีหน้าตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งเป็นปลาซักเกอร์นะเพื่อนๆนะส่วนงานลอย ห้าจุดสี่ นะครับไม่กินเลยนะครับวันนี้ไม่กินทั้งบ่อนะก็วันนี้ก็ถือว่ารอดตัวกับกระโห้นะครับไซส์ประมาณสามโลนะก็ถือว่าเป็น trophy นะครับนะในการตกชิงหลิวนะวันนี้ก็ สองจุดเจ็ด นะครับแบ็คไลออนนะเอาอยู่นะครับนะกระโห้ประมาณสามโลเนี่ยมาดูผลงานนะเพื่อนๆนะ ผลงานนะครับมาดูผลงาน ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วนะครับโอ้ยเพื่อนๆนะ นี่ครับกระโห้ครับโอ้โหถือว่าเป็น trophy นะตัวนี้นะอ้าวปลาแก้มช้ำหายไปไหนละ ปลาแก้มช้ำ น่าจะหลุดไปแล้วนะครับนะอีกตัวหนึ่งก็ปลาซักเกอร์นะวันนี้ก็ พอได้มันนะครับกับหมายธรรมชาตินะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับกับหมายธรรมชาตินะแค่ได้มาตกปลามาเสพบรรยากาศก็สุดยอดแล้วนะครับตอนนี้ก็สี่โมงเย็นฝนเริ่มมาลมเริ่มมานะก็คงจะต้องลาไว้เพียงเท่านี้นะครับวันพรุ่งนี้ผมมีหมายแข่งกึ่งเหมานะครับนะที่อำเภอพานนะเดี๋ยวไปเจอที่อำเภอพานอีกทีนะครับในวันพรุ่งนี้นะก็พรุ่งนี้นี่จะตกแบบ สองตะขอตกได้สองคันนะครับกติกานะเดี๋ยวไปดูกติกา ในวันพรุ่งนี้อีกทีนะครับวันนี้สินค้าของทางช่องก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับกับหมายธรรมชาตินะก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ฮะไม่เป็นไรฮะหมายธรรมชาตินะแค่ได้มาเสพบรรยากาศก็สุดยอดแล้วนะครับก็สุดท้ายนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับลาไปก่อน